ตำนานผีฟ้า ในแถบภาคเหนือมีความเชื่อเกี่ยวกับผีฟ้า ซึ่งเป็นวิญญาณหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่สิงอยู่ในร่างของร่างทรงผู้คนเชื่อว่าผีฟ้ามีอำนาจในการรักษาโรค โดยเฉพาะโรคที่แพทย์ทั่วไปไม่สามารถรักษาได้ ว่ากันว่าหากผู้หญิงคนได้ป่วยอย่างไร้สาเหตุกินอะไร ก็ไม่ย่อยสู้ผอมลงทุกวันและรักษาไม่หายบางครั้งอาจไม่ใช่เพราะโรคธรรมดาแต่เป็นเพราะผีฟ้า ต้องการร่างใหม่เมื่อถึงเวลาผีฟ้าจะเข้าสิงทำให้ผู้หญิงคนนั้นกลายเป็นร่างทรงโดยไม่ได้ตั้งใจเริ่มพูดจาแปลกๆหัวเราะ หรือร้องให้คนเดียวรู้เหตุการณ์ล่วงหน้าและทำพิธีได้เองราวกับฝึกฝนมานาน ชาวบ้านเชื่อว่าหากปฏิเสธไม่รับผีฟ้า หรือไม่ยอมเป็นร่างทรงอาจทำให้เกิดเคราะห์ร้ายกับทั้งตัวเอง และครอบครัวเช่นเกิดอุบัติเหตุเจ็บป่วย หรือแม้กระทั่งมีคนในบ้านตายอย่างไม่ทราบสาเหตุ สิ่งที่น่าขนลุกคือ หลายคนยืนยันว่าได้เห็นแสงวาบในตอนกลางคืนคล้ายแสงฟ้าแลบเหนือบ้านของร่างทรง หรือได้ยินเสียงแปลกๆดังมาจากป่าลึกในคืนที่มีพิธี